CIB เปิดปฏิบัติการ Ghost Buster ทลายขบวนการร่างทรงซีเกมร่วมนักกีฬา ROV ทีมชาติไทย และก็หนุ่มนอมินีทุจริตกลางศึกซีเกม 2025 โดยมีทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นเข้าจับกุมผู้ต้องหา2รายในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์หลังพบพฤติการทุจริตการแข่งขัน e-สปอร์ตระดับนานาชาติ โดยทางด้านของพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณนะครับผู้บังคับการปราบปรามพร้อมด้วยทางด้านของพันตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนาพันตำรวจเอกธนวัฒน์พันตำรวจตรีชนะกันร่วมกันแถลงจับกุมนางสาวนภัสหรือว่าโตเกียวเกิร์ลอายุ 29 ปีและนายชัยโยอายุ 23 ปีข้อหาร่วมกันล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะแล้วนำไปเปิดเผยโดยมิชอบในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตนโดยพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์เปิดเผยว่าคดีนี้สืบเนื่องมาจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 รายการ Arena of Valor ROV ประเภททีมหญิงซึ่งจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 ธันวาคม 2568 ณ ศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มี 4 ประเทศเข้าร่วมได้แก่เวียดนาม ลาว ติมอร์เลสเต้ และไทย ต่อมาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2568 รอบตัดเชือกระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม กรรมการตรวจพบพฤติการต้องสงสัยการทุจริตการแข่งขัน ก่อนมีคำสั่งตัดสิทธิ์นักกีฬาทีมหญิงของไทย สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวอีกด้วยนะครับว่าภายหลังสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยตรวจข้อมูลการแข่งขันและพบพฤติการทุจริตจริงจึงแจ้งความร้องทุกข์ต่อทางกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามและจากการสืบสวนพบว่านางสาวนภัสหรือว่าโตเกียวเกิร์ลซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติและได้รับบัญชีผู้ใช้เฉพาะสำหรับการแข่งขันซึ่งกำหนดให้ใช้เฉพาะตัวเท่านั้นแต่ปรากฏว่านางสาวนภัสทราบรหัสผ่านและส่งทั้ง username และ password ให้กับนายชัยโยโดยพบว่ามีการทดลองล็อกอินหลายครั้งกระทั่งวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาก่อนแข่งขันกับเวียดนามนางสาวนภัสได้สลับโทรศัพท์ที่ใช้แข่งขันกับเครื่องที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Discord และให้นายชัยโยล็อกอินเข้าเกมรอโดยมีเจตนาให้เล่นแทนพร้อมแชร์หน้าจอระหว่างการแข่งขันปรากฏว่าเกิดปัญหาไม่สามารถส่งเลขห้องแข่งขันได้ทันทำให้นางสาวนภัสต้องลงเล่นเองแต่กรรมการสังเกตเห็นการสลับหน้าจอจึงเข้าตรวจสอบพบการเปิดแชท Discord ติดต่อกับนายชัยโย ซึ่งผิดกฎการแข่งขันอย่างชัดเจน หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ได้ขอถอนตัวจากการแข่งขันเพื่อแสดงสปิริตพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวอีกนะครับว่าต่อมาเจ้าหน้าที่ขออนุมัติหมายค้นจากศาลแขวงนนทบุรีและศาลจังหวัดนครพนมเข้าตรวจค้น 3 จุดได้แก่ ห้องพักย่านรัตนาธิเบศร์ของนางสาวนภัสหอพักที่นายชัยโยเคยเช่าบ้านพักปัจจุบันของนายชัยโยที่จังหวัดนครพนมจากการตรวจค้นพบพยานหลักฐานสำคัญได้แก่โทรศัพท์ที่ใช้ล็อกอินบัญชีแข่งขันข้อมูล IP address บันทึกการสนทนาแชทจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้นำตัวส่งพนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 6 ประทุมวันส่งฟ้องศาลแขวงประทุมวันแล้วทั้งนี้ตำรวจสอบสวนกลางย้ำว่าการแอบใช้อุปกรณ์อื่นเข้าถึงระบบเซิร์ฟเวอร์การแข่งขันที่มีการป้องกันไม่ใช่เพียงผิดกติกาการแข่งขันแต่เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีโทษทั้งจำคุกและปรับและมีประวัติอาญาติดตัวพร้อมฝากเตือนว่าการได้รับเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติถือเป็นเกียรติสูงสุดไม่ควรนำความเห็นแก่ตัวมาแลกกับชื่อเสียงของประเทศ
น้องไอ้ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อจริงอ่ะ ตัวโดนไม่บอก
ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้าไป
เดี๋ยวจะมีตำรวจประมาณตรงนี้แล้วก็ระหว่างตรวจค้นเรามี บันทึกภาพนะครับแค่นั้นเลย นะครับ ไปเลยใส่รองเท้าก็ได้
ที่เราโตเกียวใช่ไหมครับ แอนใช่ไหม แอนอยู่แล้ว พี่ขอดูบัตรหน่อย บัตรประชาชนเรา
เปิดไฟให้หมดได้ไหมน้อง ทุกดวงเลยครับ
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ มีนะ
เอาเบอร์โทรศัพท์น้อง
แล้วก็ของเรามีกี่เครื่องโทรศัพท์
เดี๋ยว ทาง
เดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวพี่อ่านหมายให้ฟังก่อนนะ
พี่ก็จะ
อันนี้เป็น หมายค้นนะครับของศาลแขวงนนทบุรีเนาะที่ 17/2569 นะครับ ลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เนาะ ด้วยศาลเห็นมีเหตุสมควรให้ค้นสถานที่บ้านเลขที่ 115/301 อาคาร B คอนโดรัตนาธิเบศรเนาะ ถนนรัตนาธิเบศร ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเนาะ เพื่อพบและยึดสิ่งของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดเนาะ ก็คือ ศาลเนี่ยออกหมายค้นเนี่ยให้ พันตำรวจโทธนิสร พึ่งเวชศาสตร์สารวัตรกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปราม ว่าที่พันตำรวจตรีธนการบุรพากาสารวัตรกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามร้อยตำรวจเอกนนทกรนันทน้อยตัวพี่นะครับอันนี้เป็นตัวพี่เนาะ พร้อมพวกนะครับมี อำนาจค้นสถานที่ทั้งหกคือห้องนี้เนาะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ก็วันนี้เนาะ ตั้งแต่เวลา
ตั้งแต่เวลา
06:30 เนาะถึง บ่าย 2นะครับ
ครับตอนนี้เรา 7 โมงกว่านะครับ
อันนี้เราน้องก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเหตุก็คือ